ผู้ออกมาแท้ว่ะคนเฮานี่
<laughs>
เออ ดึกใส่เดี๋ยวหาบ่หยอกแห้งอีกบ่แม่นถึกบ่แม่นถึกตำรวจหิวได้หิวหิวขวดเหล้า หิววิสกี้จักหิวไปใส่ก็เลยลำบากผมมาแทนนะครับเนาะซิมเบิ่งก็ซิมได้
มันสิหวานกว่าโอ้ยพอพอพอ
แซ่บเสยกินได้บ่
กินได้ตัวเนาะ
เออกินได้บ่
กินได้
อ่ากินได้ สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมตั่งไทยะ Channel นะครับวันนี้เราก็มีคอนเทนต์เนาะยามเย็นนะครับมามาเอากุ้ง กุ้งเต้นนะครับกดได้นะกดได้นี่กดกดซ้ำนี่พอ มาพี่มาพี่ อันนี้เขาก็ ใส่ไปตั้งแต่เสาเนาะ
ครับ
บ่แม่นมันมัน มันเน่าหรือบ่ปานเนี่ย
ขึ้นอืดแล้วก็บ่จัก
พื้นๆแต่บ่จัก เนาะมื้อนี้เสียบโจบ่ได้มาแล้วครับเนาะ เสียบโจไปถือกีตาร์ได้บ่ถึกหิวว่าซั่นมาเฮาเอากระมังมาครับไอเอานี่มากระมัง
ก็มา
ของเขา
เออนี่แหละ บ่แม่นตะหลิวดอก โอ้แจ๋วเลยหำ แจ๋วเลยแนวนี้
โทรศัพท์
โทรศัพท์ เอากุญแจรถไปนำ มาเรามาลุ้นกันนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่า
ลงลงไปหาตังไป
ห่วย
จะพูดออกไปสั่น ตัวใหญ่
ป๊าดบุมีจักตัวเลย
โอ้มี
โอ้นับได้มีอยู่สามตัว
อื้อหือเทใส่เทใส่
อันนี้ก็เทื่อแรกของผมเนาะที่มา ย้ำกุ้งแนวนี้ คนใส่เป็นเชฟโจเชฟโจบ่อยู่ก็เลยลำบากตั่งไทยะแทน
ไอ้นั่น
อันนี้ก็ เป็นหัวอาหารปลาเนาะ
หัวอาหารปลาดุก
อืมหัวอาหารปลาดุก
เก็บเก็บขึ้นมาที่ที่เดียวก็ได้อ้าย
แม่นบ่
แต่คนใส่ผู้บีตัวคนใส่
สิได้กินอยู่บ่ก้อยกุ้งมื้อนี้แรงครับ
ได้
เดี๋ยวเอาบ่บังนี่กับกับบังพุ่นนะมันมีอะไรอ่ะ
โอ้ยเต็นลงเบิดแล้ว
เอาเขาเสิกุ้งเต้นบ่ซะ
โอ้มันมันยังบอกกันบ่เบิดอยู่ด้วยนะ
อ่าบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ท่านบางนั่นนะอ้ายหลาย
เอาอย่างอันบนบกก็ได้ เนี่ย
ตอนนี้ก็ อันที่สามแล้วโอ้อันนี้ก็ มีหลายอยู่น้อยนึง
หลายอยู่น้อยหนึ่ง
มันแปลว่าอย่างไรว่าหลายอยู่น้อยนึงนี่ส่วงหัวค่ำเพื่อเฮามามาย้ำไว้โพดปกตินี่ต้องใส่ยามมื้อคืนแล้วมาย้ำยามมื้อเช้าแม่นบ่
แม่นแม่น
เออ
ตั้งตั้งหลาย
อืมจังได้หลายเพราะว่าเมื่อสิบปีที่แล้วเราเคยใส่อยู่เอา เอาขวดน้ำมาเจาะแล้วก็ เอาพวกเขาเอาหยังมาตำเป็นปั่นอะ
แม่น
เอาข้าวคั่วเอาหยังมาใส่แล้วก็ปั่นใส่นี่
เมื่อกี้ยังบอกว่าเป็นครั้งแรก
ครั้งแรกในรอบสิบปี
ใช่เหรอ
เออ
นะครับมีดมีดพับ
อืม
อันนี้บางห่าง โอ้เสียง
แต่ว่ามือมือก่อนได้หลายกว่านี้มันบ่ครับ
แม่น
อันนั้นมันซาบนเด้มันตัวหน่อย
อ้ายอ้าย
เอาหอยจูบไป
มันเทออกอยู่บ่นั่น
แป๊บหนึ่งปกติเออไอ้พวกที่ไปขายอยู่ตลาดมันเอาจากไหนวะมันเลี้ยงไว้มันวะ
ฮะ
มันเลี้ยงไว้
สอนเอา
ฮะ
สอนเอาเอาเอาอัน
สอนเอา
สอนเอา
เอาอันเขียวมาสอนอ้อมสางสิ
แม่น ขะแยงสอนเลย
บ่ไอไอเคยไปซื้ออยู่แถวตลาดมีคู่มืออีหลีไหม
เอาเพื่อเอาหอยไปไปสะไง
กุ้งเลี้ยงกุ้งเลี้ยงกุ้งเลี้ยง
พวกมาแท้ว่ะคนเฮามัน
<laughs>
เออดึกใส่เดี๋ยวหาบ่หยอกแห้งอีก
เอาแม่อยากนี้เอามา
เดี๋ยวแล้วผู้ดีผู้ดีให้
ถึกบ่ตัวนั้น
หน่อย
ห้าตัว
เสียบไว้คือเก่าบ่ต้องเอา
เดี๋ยว
ตอนแรกมันลมดิ
ว่า
มันลมคนนี้มาตั้งไว้ไหมนั่นนั่นนั่นบวกกับข้ามลมตั้งไว้ไหมนั่นนั่นนั่นบวกกับข้ามลมลมอีกแล้วนะ
เอาเบิงเบิงเบิงครับเบิง
เอากูเฮียเอาเอาเอาโดดออกเบิดโดดออกเบิด
มันคือบ่โฟกัส
เออนี่ละ หนึ่งสองสามสี่ห้าเนาะห้ามห้ามไปเสียบไว้คือเก่านะ
เอา
เออนะจึงมีหมูเปียกน้ำกัน
เฮ้ยเดี๋ยวก็บ่เปียกเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ย่างย่างขอบไป
เออยังไปเลยนี่นะมึงจับอันนี้
อ่ะโอเค
โอเคครับคลิปนี้ก็
เทน้ำเด้น้ำน้ำ
ก็มีบ่หลายนะครับก็มีซ้ำนี่ <laughs> เพราะว่าน้องนี่ก็คู่มือเนาะเมาคู่มือคู่มือปกติจะเป็นเซฟโจมาเอาเนาะอันนี้เซฟโจถึกหิวจักหิวไปใส่บุบ่แม่นถึกบ่แม่นถึกตำรวจหิวได้หิวหิวขวดเหล้า
<laughs>
หิวไปสกีจักหิวไปใส่ก็เลยลำบากผมมาแทนนะครับเนาะ
คนนี้เศร้าเลยคนที่มารักก็คือคนนี้แหละนะ
เออ สิกินอยู่ที่หำซ้ำนี่
ฮะ
เดี๋ยว
เนาะในตู้เย็นเขามีอีกเด้
ฮะ
สต็อกในตู้เย็นมี
อ๋อสต็อกสต็อกมีโอ้แจ๋วเลยเอามีสต็อกโอ้บ่รู้เลยอันนี้ก็
แม่น <laughs> มื้อเช้านี้มายามใส่ตู้เย็นไว้อยู่
แม่นบ่อันนี้ก็เป็นกุ้งเนาะ
<laughs> มังกร
กุ้งเต้นที่ขายตามตลาดเนาะ
อ่า
ปกตินี่กุ้งกุ้งตามธรรมชาติแบบนี้กับกุ้งเลี้ยงรสชาติมันจะบ่คือกันเนาะ
ซิมเบิ่ง
อันนี้หวานกว่า
ซิมเบิ่ง
ซิมเบิ่งก็ซิมได้
มันสิหวานกว่าเห็นปะ
เจ้าเลยแนวเนี่ยเจ้าเลย
โอ้ยพอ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 ให้มีหน่อย
แล้ว แซ่บเสย
แซ่บเสย
เฮ้ยมาเต
กินได้นะครับอันนี้อันนี้สำหรับผมนะกินได้แต่ว่าผู้อื่นบ่รู้กินได้บ่
กินได้ตัวเนาะ
เออกินได้บ่
กินได้
อ่ากินได้อ่ะอืมโอเคครับคลิปนี้ก็มีซ้ำนี้ครับมีบัวหลายกุ้งมีบัวหลาย <laughs> เนาะก่อนอื่นก็ฝากช่องเนาะตั่งไทยะ Channel นะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปเนาะเพื่อได้กดก่อนเห็นก่อนสำนั่นล่ะก็ thank you เนาะ เอฟ ซี ทั้งหลายแหล่เนาะตอนนี้ก็จัก sub สองร้อยหกสิบมั้งน่าจะสองร้อยหกสิบ sub ตอนนี้โอเคครับมื้อนี้ก็มีสำนีเนาะครับเนาะสวัสดีครับเดี๋ยวเลยครับ